คุณดู ฉันจะย่างปลาขี้เดิดปลาเซียนฉันได้มาจากเมืองไทย นี่บรรยากาศเป็นไงบ้าง โอ้ปลาขี้เดิดฉันไหม้บ่นี่ ไฟมันยังแรงอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อน ไฟมันยังแรงเอาข้างๆมันก่อนนะคะทุกคน โอ้โหกินได้แล้วเนี่ย อือหือ อือหืออร่อยมากทุกคนย่างเลย ปลาเซียนปลาขี้เดือดฉันมาจากเมืองไทย แฟนฉันก็จะกำลังจะย่าง โคกนะเนี่ย ไอ้ไส้กรอก ซื้อมาเมื่อวานเนี้ย กำลังตัดไม้กำลังจะย่าง จะทำการย่าง ดูบรรยากาศอีกครั้งนะทุกคน ที่นี่เขาเรียกว่า ลักฟยอสนะ ลักฟยอสเนาะมันให้เด่น
Laxfors. Eller vad så?
ลัก
Laxfors.
ลักฟอชน ประมาณว่า เมื่อก่อนคงจะมีปลาแซลมอนอยู่เยอะ ชื่อก็เลย เหมือนลักฟยอดอะไรประมาณนี้นะ ถ้าฟังเขาไม่ผิดนะ ปลาขี้เหลือดกับปลา เซียนเรา มาไกลมาก มาไกลถึง Kiruna เดี๋ยวอย่าหล่นนะ โอ้ย แทนที่จะย่างเยอะๆกว่านี้หน่อยเนาะ ไม่อยากได้แล้วเนี่ย เราก็จะเลื่อนออกมา ก่อนนะทุกคน เราจะมา ทำการ ปีนมันก่อนค่ะ เดี๋ยวมันไหม้ กลับเข้าไปแล้วค่ะทุกคน นี่แน่ นี่ ทุกคนฉันหิว เขาไม่หิวหรือไงเนี่ย นี่แหละ มันจะไหม้ ฉันลองชิมของฉันก่อน ร้อน คันห้นล่ะ ปลาขี้เดิดลงท้อง อร่อยมาก บรรยากาศสุดๆ อร่อยมากทุกคน อยู่สถานที่ที่มีความสุขก็มีความสุขนะ Tack så mycket älskling. Jag är jätteglad.
<laughs>
ปลาขี้เดือดลงท้อง
Vi skulle haft med oss något att dricka. Det finns en Konsum här. 5 minuter härifrån.
What? What? Vill du dricka? Vill du dricka någonting? ปลาเซียนค่ะปลาเซียน เดี๋ยวย่างมัน แห้งๆกว่านี้ก่อนนะคะทุกคน ปลาขี้เดือดแซ่บแซ่บ โอ้ย เราพูดได้หลายภาษามากเลยนะทุกคน ภาษาลาว ภาษาไทย ภาษาสวีเดนนิดหน่อย
Är det gott?
อืม
Det är bläckfisk. Va?
<laughs> เขาถามว่าปลาหมึกเหรอ มันน้อยไหน กินแต่ blackfish <laughs>
<laughs>
แต่พอมินแฮมพี่เตียหยุดเดฟอร์มี เนี่ย du vet i Thailand man fann inte så mycket fisk. Vi äter allting vi har. Så vi brukar äta den här fisk när vi liten. Så vet man sugen, man vill smaka, man vill äta igen.
Mm.
อืม แล้วเขาฟังว่า สมัยเด็กๆอ่ะ มันไม่ค่อยมีอาหารกินได้ปลาเท่าไหร่ได้อะไรยังไงเรากินหมดเลย ได้ตัวเล็กตัวน้อยเราก็กินหมดเลย มันเลยติดเป็นนิสัยการกินมา พอโตขึ้นมาเราก็อยากจะกินเหมือนเดิมนะอยากชิมเหมือนเดิม ก็เอามาชิมก็ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ คนเคยกินยังไงก็กินอย่างนั้นเนาะ นายจะชอบกินปลา แต่แปลกๆไม่ค่อยกินนะ ไอ เมื่อก่อนหายเด็ก กบเขียดก็ไม่กิน กินแต่ปลา จนแม่บอกว่ามึงมาจากไหนวะ แต่โตขึ้นมาก็จะหัดชิมอยู่นะทุกคน ก็อยากจะชิมอยู่ ว่าเป็นยังไง แต่ตอนเด็กเรา ค่อนข้างไม่เหมือนเด็กคนอื่น กินแต่ปลาอย่างเดียว ทุกวันนี้เนื้อก็ไม่ค่อยกิน เนื้อวัวไม่กินเลย เออ อร่อย อร่อยมาก
Ja. Jag tror den hemma. Så.
อืม
Det är ju mors dag. Nästan 10 och Mm. Hittade det, det fanns där på Bolis. Ja.
อืม
Mm. Ja. Ja. Mhm.
คลิปนี้ไม่อยากไปเลยทุกคน มันอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะลองถ่ายตอนเรากินก่อนนะทุกคนว่าเป็นยังไง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ